อมรินทร์กรุ๊ป โดยบริษัทอมรินทร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน และบริษัทอมรินทร์บุ๊คเซ็นเตอร์จำกัด ด้วยการสนับสนุนจากบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ และกระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดโครงการส่งความรู้สร้างความสุข ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ ห้า เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้เยาวชนใน สองร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนทั่วประเทศ มีการส่งมอบชั้นวางหนังสือ สิบ หมวดความรู้กว่า สองแสนแปดหมื่นห้าพัน เล่ม และมีนักเรียนเข้าร่วมชมรมรักการอ่านกว่า สองหมื่นแปดพัน คน โครงการนี้ส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียน และเพิ่มวิทยาฐานะครูผู้รับผิดชอบโครงการ และได้มีการจัดงานแถลงข่าวความสำเร็จ โดยมีดอกเตอร์ภูริวัฒน์ อ้ายคำกวิน ผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในงาน
ครับก็ โครงการของเรานะครับในปีนี้เนี่ยเราก็มีจุดเด่นในหลาย ๆ เรื่องที่เราจะต้องต่อยอดนะครับนอกจากที่จะส่งเสริมสนับสนุนเรื่องว่าเป็นทรัพยากรสำคัญด้านการอ่านก็คือหนังสือแล้วเนี่ยก็ในส่วนของการส่งเสริมทางด้านกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการอ่านการสรุปความแล้วก็กิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็อยากจะให้นักเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยเราเข้ามาร่วมกิจกรรมให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็มีกิจกรรมที่หลากหลายด้านต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เด็กๆน้องๆของเราเนี่ยมีความสนใจที่จะเข้าร่วมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากปลูกฝังให้กับนักเรียนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตก็คือนิสัยรักการอ่านนะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้การอ่านเป็นประตูที่สำคัญในการที่จะเปิดไปสู่โลกความรู้แล้วก็โลกที่อยากจะเรียนรู้ในหลายๆมิตินะครับทั้งที่อยู่ในความสนใจแล้วก็เป็นสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เขาอยากจะสนใจทั้งการเรียนทั้งเรื่องของสาระความรู้บันเทิงอะไรต่างๆนะครับที่เขามีความสนใจมากยิ่งขึ้นครับ แล้วจริงๆแล้ว ทางกระทรวงศึกษาธิการเองนะครับแล้วก็มีความร่วมมือกับหน่วยงานในหลายๆส่วนในการขับเคลื่อนกิจกรรมให้ทั้งเด็กและเยาวชนรวมไปจนถึงผู้ปกครองเนี่ยได้มีการส่งเสริมเรื่องการอ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านหนังสืออ่านนิทานก่อนนอนกับเด็ก ปฐมวัยหรือว่าเด็กเล็กๆนะครับที่เข้ามาอยู่กับ กระทรวงศึกษาธิการเราเรามีกิจกรรมในการที่จะ ช่วยสนับสนุนหนังสืออย่างโครงการที่เราทำร่วมกับทางอมรินทร์ในในครั้งนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในกระทรวงศึกษาธิการทำเองก็คือเรามีกิจกรรม A Book a Week ให้ส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ เลือกหนังสือหรือเลือกเอกสารต่างๆนะครับที่ตัวเองสนใจแล้วก็จัดกิจกรรมในการที่จะอ่านแล้วก็สรุปความบันทึกความให้อ่านเอาเรื่องได้ อย่างลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจในเนื้อหาบริบทต่างๆเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและการต่อยอดอันนี้ครับแล้วก็มีการดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องและก็ส่งเสริมความร่วมมือกับทุกๆภาคส่วนครับที่เข้ามาช่วยเหลือเราครับจริงๆแล้วเนี่ยของโครงการที่เราได้ทำมาในตลอดระยะเวลาห้าปีเนี่ยก็กระจายค่อนข้างจะ ไปทั่วประเทศแต่ว่าด้วยจำนวนของโรงเรียนในสพฐเองเนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะมากนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีสมาชิกอยู่ในแล้วประมาณเกือบ สามแสน คนทีนี้ในส่วนอื่นเนี่ยที่คิดว่าก็คงจะมีการสร้างเครือข่ายแล้วก็สร้าง network ในโรงเรียนทั้งสองร้อยหกสิบเอ็ดโรงเรียนเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมองดูในช่องทางหรือโอกาสอื่นที่เราจะหา partner แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนมาในหลายๆแรงเพื่อที่จะทำให้โรงเรียนกว่า สองหมื่นเก้าพัน กว่าโรงเรียนนี้อยู่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเราเองเนี่ยได้รับโอกาสดีๆเช่นนี้เช่นเดียวกันครับ